สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะพาไปย้อนดูผลงาน สอง นักตบสาวตัวรับอิสระที่ติดทีมชาติชุดใหญ่ปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ คนที่หนึ่ง กัญญารัตน์คำวง ตำแหน่งตัวรับอิสระนะครับ น้องเอ๋ยกัญญารัตน์ก็เกิดเมื่อวันที่ แปด มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร จากโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนนท์วิทยา หก เด็กน้อยจากอำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นนะครับ พกพาพรสวรรค์ด้านวอลเลย์บอลตั้งแต่ยังเด็ก ดีกรีกัปตันทีมโรงเรียนบ้านกุนเชียงมี เคยคว้าแชมป์วิทยุการบินมาแล้วนะครับ จุดเด่นก็คือรับแม่น แถมวางบอลเข้ามือเซตแม่น หากมีน้องเอยอยู่ในสนามในตำแหน่งลิเบโร่ รับประกันว่าบอลไม่ตกลงพื้นง่ายๆอย่างแน่นอนนะครับ และติดท็อปสถิติรับลูกเสิร์ฟยอดเยี่ยมใน ยู สิบเก้า ชิงแชมป์โลกของปี สองพันยี่สิบสาม อีกด้วยนะครับ
ผู้ชายตีเลยนะครับดูจังหวะนี้ต่อครับ ยกข้างหลังเคาะเหมือนกันยังอยู่ครับวลิศลาเอายังไงตีเล่นทิศทางไปก่อนซีรีมาให้กับมารีนี่ครับเคาะใช่ไหมฉันไม่เคาะครับมารี มารีบอกว่าฉันไม่เคาะครับ
ใช่
ดูว่าจะปิดเซตได้ตั้งแต่คะแนนลูกเสิร์ฟของปลื้มจิตเลยไหมครับ
ครับ
มาเปิดบอลแรกดีซีรีมามารีไม่ยอมครับโอ้นี่ครับ
โอ้โห Today I woke up in California and I don't know why I'm thinking of ya. It's been so long since we met, but when it's summertime you always in my head. Body on a beach, drink in my head, feel the energy, don't have to pretend. Sexy senorita, come with me right now. You wanna have fun, I'ma show you how.
น้องแบมจิดาภานาหัวหนอง นักวอลเลย์บอลรุ่นเยาว์เจ้าของฉายานางฟ้าลูกยางไทยวัยทีน หลังจากแจ้งเกิดให้แฟนกีฬาวอลเลย์บอลไทยได้รู้จักมาหลายปีแล้วนะครับ ด้วยความน่ารักออร่าพุ่งกระจายในสนาม รวมไปถึงฝีไม้ลายมือที่เก่งเกินอายุนั่นเอง จิดาภานาหัวหนอง หรือที่มีชื่อเล่นว่าน้องแบมนะครับ ก็อยู่ตำแหน่งลิเบโร่ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ที่อำเภอกามะลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์นั่นเอง ส่วนสูงก็ หนึ่งร้อยหกสิบหก เซนติเมตรนะครับ ผู้เล่นตำแหน่งตัวรับอิสระหนึ่งเดียวในทีมวอลเลย์บอลยุวชนหญิงทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด แบมจิรภานาหัวหนอง สาวน้อยหน้าใสจากโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา หก จังหวัดนนทบุรี แบมจิรภารู้จักวอลเลย์บอลก็ตอนอายุ เจ็ด ขวบนะครับ ช่วงที่เข้าเรียนชั้นป หนึ่ง ที่โรงเรียนเก่าน้อยนนรังวิทยาเสริม อำเภอกามะลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งก็เป็นบ้านเกิดของเธอนั่นเองนะครับ เธอเริ่มต้นจากการที่ต้องรอพี่สาวที่อายุห่างกับเธอ สอง ปี ซ้อมวอลเลย์บอลในช่วงเย็น เธอก็ช่วยเก็บบอลส่งบอลให้พี่ๆ พลิกป้ายสกอร์บ้าง เล่นสนุกสนานตามประสาเด็กชั้นป หนึ่ง อยู่มาวันหนึ่งเด็กหญิงจิรภาเสกจากภารกิจเรียบร้อย กำลังเล่นวอลเลย์บอลรอพี่สาวเหมือนเช่นทุกวันอยู่นั้น อาจารย์บุญเชียนอัคนันท์โค้ชวอลเลย์บอลของโรงเรียนได้เรียกให้เธอมาช่วยซ้อมทีมกับพี่ๆ เพราะว่าตัวนักกีฬาไม่ครบทีมนั่นเอง นับจากวันนั้นเธอไม่ได้เพียงแค่มาเก็บบอลส่งบอลพลิกป้ายสกอร์หรือเล่นสนุกไปวันๆอีกต่อไปแล้ว เธอได้เรียนรู้ฝึกฝนทักษะโดยอาจารย์บุญเชียนเป็นผู้ที่คอยสอนสั่งให้เธอนั่นเอง
Today I woke up in California and I don't know why I'm thinking of ya. It's been so long since we met, but when it's summertime you always in my head. Body on a beach, drink in my head, feel the energy, don't have to pretend. Sexy senorita, come with me right now. You wanna have fun, I'ma show you how. We gonna get so high that we can touch the sky.
I just need one more drink, 'cause it's summertime. Summer, summer, we've been waiting for ya. Got so hot in the West Coast California. Party all night, 'cause we only live once. We're living so fast and we don't wanna die young. Tell me what you think, what you wanna drink, wanna drink. I know this party feels like it's just a dream. Got a lot of ladies coming to my crib. We wanna have fun, got no time to sleep. We gonna go so far, we will never come back again. We gonna touch the stars and we'll be shining until the end. We gonna get so high that we can touch the sky. I just need one more drink, 'cause it's summertime. Today I woke up in California and I don't know why I'm thinking of ya. It's been so long since we met, but when it's summertime you always in my head. Party on a beach, drink in my head.